ก็รึงก็เหตุผลก็ได้เลย อันนี้เด็กเจ้าให้ถ้า รักทนถ้าช่วยอันวันตะการเงียนคุณรกเนย ทุ่มตีตีว่าอันนี้เจ้า
บอ นี่แหละวิถีชาวบ้านครับ กินหอย ถ้าบ่กินหอยก็สิเฮ็ดจังไดมันสิอด
<laughs>
<laughs> ปกติเขากินหอยยามแลงแม่นบ่ครับ
แมนแมนแมน
เอามากินหอยยังยามเว้นได้เนาะ
ประมาณบรรยากาศได้ประมาณตี 4ตี 5นะ
เออสงสัย
ซ้ำเศร้า ซ้ำเศร้า
<laughs> โอ้ยเอาหยัง
พอติน
นี่ครับ บรรยากาศวิถีอีสาน
ใส่วิธีอีสานนี่ได้คอมเมนต์หลายกว่าอีกเด้
เดี๋ยว มึงกล้าเอาปูกูมากินเหรอ
นี่ครับการหาอยู่หากิน
ไอ้ห่าดูมันเอาปูผมมากิน
พอตินนะพอไอ้มันมาเลย
มัน
อันนี้
ป้าข้างเทิงมันมีอยู่แต่มันต้องแหอันนี้นะ
แถวยูโนเยอะนะเชอรี่สีทอง
มี
เนื้อหวาน
แหสองเส้น ข้างเทิงนะ
อะไรแห่สองเส้นบ่
เอออันนี้เฮาแหสี่เส้นเนาะบ่ได้ป่าแล้ว
โอ้โห